ต่อมาผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Coway Affiliate นะครับที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ว่าคืออะไรทำแล้วได้อะไร Coway Affiliate เนี่ยคืออีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ได้นะครับไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถทำได้เลย เพียงแค่เราไปกดสร้างลิงก์และนำลิงก์เนี้ยไปโปรโมทลงช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะโพสต์ภาพนิ่งโพสต์วิดีโอไลฟ์สดหรือแชร์ผ่านช่องทางไหนก็ได้ เมื่อไหร่ที่มีคนไปกดซื้อสินค้าผ่านทางลิงก์เรานะครับเราก็รับค่าคอมมิชชั่นไปเลยครับ พิเศษนะครับแค่คุณสมัครเข้ามาในวันนี้เนี่ยรับโบนัสพิเศษไปเลย หนึ่งพัน บาทครับผม สมัครง่ายๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้น หนึ่ง สมัคร สอง แชร์ลิงก์ สาม รอรับเงินได้เลยครับคอมมิชชั่นคูณสองนะครับรายได้กว่า หนึ่งแสน บาทนะบอกเลยว่ายิ่งขายได้มากยิ่งได้มากแน่นอน แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนอกจากค่าคอมมิชชั่นแล้วเนี่ยยังมีโบนัสทำถึงและกิจกรรมพิเศษให้ร่วมสนุกอีกเพียบเลยรอติดตามกันได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ Coway Affiliate อีกหนึ่งช่องทางการทำรายได้ ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ สะดวกง่ายอิสระทำได้ทุกที่ทุกเวลาแบบไม่ต้องลงทุน สมัครเลย